มึง เดี๋ยวพี่เอาหั่นน่ะถาก่อน
มันเห็นที่แรกมันนึกว่าไอ้นี่เลยเทศกิจอ่ะ
ที่ไหนได้ขนส่งโดยตรงเลย
เออมันดึกแล้วเนาะ
ไม่ค่อยได้เห็นนะขนส่ง
เออเออเออความไม่เป็นเรื่องละ ไปเลยไปเลย
เรียบร้อยเอาไม่อ้วม
สามเอาแม่ไปรวม
ยานั่นมันถึงสองเนี่ย
เอาแม่
มาอีกแล้วกินแล้ววิเดอร์
ไม่ค่อยมีหรอก ล้างไป
ต่อนะถึงสองเนี่ย
จับต่อได้
ต่อทั้งต่อเนี่ยเขากินมาสองสองสองคือเปล่า
ต้นไปเห็นเลี่ยมบ่ เห็นอยู่เนี่ย
เอาดีก่อนเอาละ กุละหมาก กุละหมาก
เอาฮอต
กินสองไปเจ๊ง
สามหมดด้วยเนี่ยอาจารย์
ว้ายหนึ่งสองสามเมมจังกัก
กูให้มึงเข่าฮอตมาให้เขากินสามฮะเนี่ย
นี่ ลงมาลงมาโอ้เรียบร้อยว่ะอาจารย์
กินแม่ไหมเมื่อกี้ฮอตแม่นบ่อยู่ว่างนี่เมื่อกี้
เสียงมันเห็นเลยมันเขาฮอตไปถึงสองเลย
เป็นธรรมดา
คนเจ๊งมันอยู่มันเป็น
โอ้ยหาเมาเนาะ เย็บเรียบกักเลยหรอว่างันน่ะดึกเบิ้ลเที่ยงมาแล้ว
คนใหญ่ คนใหญ่
เอา
นอนอยู่บ้านแล้ว
ไปนี้ เอาแม่นหมาเก้าว่าหันปะ
หมักไม่แล้ว
ตรงไปได้
ต่อไป
ปองไหนปะ
นี่แหละเลี้ยวตรงไปนั่นเห็นบ่
นี่บ่นี่บ่
บ่นี่ไหม
โอ้เอาคืออาจารย์มึงกันนะ
เอามานี่เอา
ไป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 
ไอ้ของวัดนั่น
ไปหอนะ ไม่ได้เข้าที่
มึงสิยางสายเจง
2 2 2นะห่วยบ่แม่นตัวนี้
สองไหน
ของเขาตัวนี้
นี่ดิ
ไปรู้แล้วเขาฮอตเลยฮอต
เจ๋งยางตัวไหนมีตัวยางมึง
อ้าวก็รุดฮอตแล้ว
เมื่อกี้นี้ดีใจว่าแม่นอัน
โอ้ยเขากินมาซ่านสอง
เพิ่นดีใจ
3 4 5 5
เพิ่นดีใจว่าเพิ่นนั่นบูเมื่อกี้นี่ เขาฮอต
ไหนพี่อะไรกินแมงหรอ
ได้พูดละตาหลา ได้พูดละตาหลา
จับดาบทั้งพี่
อ้าวเจ๊งเสร็จแล้วอ้าวเสร็จแล้ว
เฮ็ดได้ปะ
เฮ้ยเฮ็ดเป็นเนื้อมึงน่ะ เฮ็ดเป็นบ่ นี่ตกนี่
เฮ็ดได้ปะ
เอาเฮ็ดเป็นบ่ล่ะมึงน่ะ
แง่พุ่นแม่แง่ตัวนี้พุ่นแง่นะพุ่นน่ะแง่นะตัวนี้แม่
โอ้โหเขาทางอยู่ตัวเนี่ย บ่แพ้คือเขาบอกว่า
แค่ได้เนี่ยไหนบ่
เอาฮอตสองเลย
กินอีก
เอากินอีก
กลับกันไว้
เขาชนะได้ด้วยเนี่ยเนาะ จานขาไม่ใส่กิน
กินไหมฮอตกิน
มันมีคือกันล่ะ
เออ
ไหนยานสองตาเลยเด้อ
ชนะเสียงดังมาสั่น
เออมันก็มีบ้างล่ะเนาะโอ้ยเหี้ยย่อยเลยว่ากันนะ
เสียงดัง
มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอน
บ่ได้ภูมิใจเลยเสื้อขานอกอะนะ
โอ้มันก็มีบ้าง
โอ้บ่ได้ว่าหยัง
แล้วมาจานเนี่ยไปเลย
นะ
เขาต่อเลยแบบนี้เนาะ
นี่ มันก็เป็นจังซี่แล้วมันกันก็ได้อะ
อืม
มันยิ่งสองว่ะ
ต่อคือเก่าที่ล่ะ
ป้องนี่เนาะ
เออ
มันสิบ่คือเก่าที่
เป็นวิทยาศาสตร์ขัดตาเขาคือว่ากินฟรีกันเลย
นี่ คือมาได้ไหม
อันนี้เนาะ อันไว้
เออ
อันนี้ เอาละ
ที่ยางใส่เลย
เข้าไป
ยางใส่
มานี่
ย่างเข้าไปเลยนะเขาย้ำนั่นละ
นั่งมานี่นี่
ย่างเข้าไป
ยังไม่ได้เขากิน
เขากินก็กินตัว เขาสอง
เพิ่นกินสองนะโว้ย
นี่นะ
ขานอกให้แพ้ย่อมแน่
เอาให้
บ่ได้ว่าอยากชนะอยากแพ้ก็แล้วแต่แหละ
โอ้ยอย่างวะ
ออกมาออกมา
คิดว่าอะไรเนี่ยมันเนี่ย
เดี๋ยวมัน
แพ้ว่ายี่นึกอ่ะ
ให้คู่นี่เถอะ
ชนะก็จะหนึ่ง
เอาฮอต
ให้เล่าจุ้นขึ้นนะ
โอ้ยอย่าว่ามึงเก่งทำใดมึงมาโลด
ให้เรา
มึงก็จับให้เขากินซื่อเนาะ
มันย่อมแล้วดิ
ให้เขา
มีหยัง
ให้เขาทุนขึ้นไหม มันเป็นตอนหาหนึ่ง
แค่ย่อมตัวเองคือครับ
เอาอย่างนี้แล้วเขา
ชนะพวกกูบ่ว่าอย่าง
ย่ำเราฉันบอกชนะกับทางแล้ว
โอ้โคตรบดีแล้ว
เป็นน้ำโคตรวะเป็นน้ำโคตรวะ
ตาเขาเลิน
อาจารย์จะไปซื้อไหม
กิน
ๆไปนะ กินเขาอีกแล้ว
กินอีกแล้ว
เปิดกิน
เอาแต่แม่เออ
หัวมัน ออกไป
สูสีสูสีไปยิง
สั่งล่
ต่อกับฮอตเด้ต่อกับฮอตเด้
ไป
ำตั้งล่ำสู่เลยเออ
ทางนี้กัน
เขาอยู่สูงก็มองเห็นมึงก็มองไม่เห็น ไป
เขาเห็นบอกมาท่าน
เออ3-4กับสู้ซีอยู่ดิ
ยังเลย
ตอนที่มันไม่ยังเออ
ว้า
มาอย่าง
เข้าไป
ไปนี่
สอง
สองใส่ดากว่ามี
เข้าไหม
เนี่ยเข้าไปนี่นะเข้า
มันมีตัวยางแล้ว
บ่มีแล้ว ขึ้นมาปองนั่นต่อเลย อ้าวผิดทางผิดทางผิดทาง
ขึ้นได้อีกมาหนีนั่งกันไปนี่
ไอ้ยัง
อู้ตัน
เอาไปตันมากาแฟ เอาบักว่มเอาบักว่มได้อยู่บักว่ม
เออนั่นละ
สุกลำ
ถูกต้องแล้ว
เจ้ามีตัวยาง
ยาเปล่าไปเนี่ยมันเขากินเนี่ย
เรากินซะเขายางพุ่น
กินไปพี่เขา
มีตัวยางตัวเดียว
รับดอก
นี่หมากเดียวนี่ล่ะ
กิน
ไป
กินอีก
ไป
ไปอีกวะ
ไปด้วย
ไป
เอาตาตรงโอ้บ่ทันว่ะ
เขาฮอตไลน์แถววะ
เขาตาตรง
เอา
เอาแลกเลยแลกเลย
เปลี่ยน
แลกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาไงเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนบุญแม่แง่บุญแม่ สองมาได้เออ
ที่กินสองเนี่ยได้นี่กิน
กินไปพุ่น
แง่มันสอง
กิน
เอาหนีก่อน
เขากินสองเขากินสองเออ
โอ้มัน
สั่งเว้ยสั่งเว้ยวางบางสั่นเอา
กินตรงกัน
กินเลยกินกินนั่นละเออกินนั่นละ
เออ
นั่น
เอาฮอต
เออเขาฮอตเดียว
กินอีก
เอาถึงสอง
กินสองก่อน
โอ้
ยอมบ่
กินอีก
เอากลาง เอากลางจับกินตัวนึง
จับไหน
จับนี่แล้ว
ได้เนาะ
ไปของฮอตปุ่นไปของฮอตปุ่น
เอากลางยังไม่ยอมอีกไหม
แพ้เลย
ตามสองเดี๋ยวเบิ่งสิเป็นฮอตเบิ่งล่ะ
แพ้เลย
พูดเหรอ
ตายัง
เดินทุกมือทุกมืออยู่มั้ย
ต่อว่ามันต่อหมายถึงกูจำได้อยู่
ตั้งตัวมากว่ะ
เออต่อหมาย
เอาออกมากัน
ไป
เอาออกเลย
เอาเลย
เอาหันก็แม่นบ่
เออ
ไรกิน
ไล่กินข้อมัน
ไปพุ่นอ่ะ
ของฮอตบนเฮา
เอามา
ฮอต
เปิดพี่เลยเจ้า
กินกักไว้เออ
พี่เด้น่ะบอกเราตัว
ขึ้นมา
เปิดกินจริง
หาเห็ด
เปิดแม่ว่าเปิดเดี๋ยวก็เปิด
เปิดกินเออ
ตั้งล่ำหาโยนเลย
มันกินแล้ว
ขึ้นมานี่
กินมัน
โน้มานี่ไหมมันอยู่นี่มานี่ขึ้นมานี่
นี่ยังนี่ยังเก่ง
เดี๋ยว
กินกินเดี๋ยวหากากิน
กิน
โอ้ยลืม
กินจังไหน
กินยังวะ
กินยัง
กินยังเสือ
จักแล้ว
มันหาเรื่องเวียน
โอ้ย
ที่ล่มบ่
พี่นั่นมันอยู่ไหม
ล่มมาทันล่มมาได้
สองนี่นั่นมันอยู่ไหม
มันนี่
ไอ้
กินเก่งกินเขาไปกินแซ่ไปกินก่อน
เมืองแรกไล่ออกเลย
แทรกนี่แทรกนี่
ไล่ออกไปกักเลยเก่ง
แทรกเลย
ไล่ออกไปกักเลยเออ
ออก
คือบ่แทรก
กินเออ
เอาแจกตานี่ก็ได้
อ๋อเมื่อกี้
แทรกกิน
บ่เสียโคตร
เพิ่นแลกมา
แทรกกินเลย
เพิ่นสิแลกเขาว่า
เมื่อกี้ไปไล่ไล่ไล่เขาขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้ของ
เบิดแล้ว เบิดได้น่ะนะ
ให้เบิดลงกันเนี่ย
ยังมาไม่เอา
เจ๋ง
ให้ขึ้นมากันนี่ให้ขึ้นมายังด่างขึ้นมาเลย
ยังได้อยู่เจ๋งนี่นี่ตัวนี้นี่
หางไว้บ่
เออ
สอง
สอง
ของไทยวะ
สองลองเบิ่ง
เจ้ามานี่ใครมุนนี่แล้ว
สองน้องไหลอ่ะ
แหลมเจ้ามายังตัวนี้แล้วเนี่ย
มันแต่เดียวเนาะในงาน
เดียว
เจ๋งมาพี่เห็นบ่มันไปพี่เนี่ยมันพี่เนี่ย
มันไม่พี่ต่อออกอยู่แล้วขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยฟรีเด้อ
เข้าไปเข้าไปเก่งหมุนเข้าไป
เขาต่อไม่ได้หรอก
เออ
เขาก็ต้องไปพุ่น กิน
ไปเขากินฟรี
กิน
กินฟรีเออ กินเออ
โอ้ตายโคตร
ไปเอาฮัด
ใส่หอด
กินสอง
เขากินเลย
ใครกินสองแล้ว
เออเขากินเลยเป็นไหน ไม่กินน้ำกินอีก
เดี๋ยว ไล่ไปจนเข้าเขาฮอดดู ไล่ไป
เขาไปรถ
จับกินนี่ เนี่ย
ขาดแล้ว
กินโลด
จับสายแปดไว้
ตำนั่นตัวเจ๋งมึงเล่น
จับสายแปดไว้ฮะไหน
มาสุดตัว
กิน
52 52 ไม่ได้ไหล
มันระดับอาจารย์นี่หว่า
เออไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ผัดกันชนะ เนี่ย
ดีนะอาจารย์ผมหลับไม่งั้นโดนแล้วพี่เหลี่ยมเนี่ย
เดินคมไปแล้ว อันนี้บ่แหลกออกเลยนะเนี่ยบ่แหลกเลย
ฮะ
บ่ได้แหลกออกเลย
เมื่อกี้ตาแหลกตาเมื่อกี้มึงแหลกมึงชนะตัว
เราหมุนเข้ามาพี่แล้วเราเปลี่ยน
เราแก้หมากมึงเนาะ เรายึดมุมก่อนมึงก็ไปแก้พื้นที่ เล่นซื้อมือจำไม่ได้กูบ่ค่อยได้มาเบิ่ง บอกว่ามันจนหูทาง ขนาดไหนก็ได้แค่
มันเอาไปอีกปวดมึง เออ
แหลมที่เบิดได้จ้ะ แหลมเจ้าจะเบิดได้ด้วยเนี่ย
นี่ไปอีกเนี่ย ไปเนี่ย
น้องใจเย็น
ไปเลยเนี่ย
ไปไป
ก็ต่อเขา
ไปเลยเนี่ย
ไม่เชื่อโค้ชเดี๋ยวก็
เอาเสียเอา
เออทำนั่นจบ
ยัง
เชื่อตอนไหนมันแพ้เดี๋ยวดิ
นี่เยี่ยกูหน่อยดิตาเนี่ยเยี่ยกูหน่อย
ผมเลยไม่ค่อย
เนี่ยสองไปเนี่ย
อันนี้ความในใจวะเนี่ย
ยัง
เนี่ยให้กิน กินกินสองฮอตกูน่ะ สองฮอตเออ
กินตัวนี้วะ
อาจารย์เสือเจ้าเห็นไหนเห็นโค้ชข่อยไป
จับกินอีกจับกินอีก
จับกินใส่
นี่ดิ
จับนี่ก้อนนี่
นี่ก็ได้เนี่ย
กินนี่กินนี่
เออ
เข้ามุม
อ้าว
จับกินทำไมบัด
มันมีอย่าง
มันนี่อย่างเออจ่าข่อย
มาละจับมาโหลดเก่ง
เดี๋ยวรอเลย
เดี๋ยว
อย่ามา
งานออกมาโหลด
เอา
นี่
เมื่อหลายบ่ข่อยเอาแม่
มีตัวแล้วมาจับ
เอาแม่เมื่อหลาย
มีตัวยางอยู่
เมื่อหลาย
เนียนบ่ยี่เหลี่ยม
แต่มวยหมายเขาเก่าตัวนี้ของฮอดใดคือเก่า
เดินกันอยู่สองคนเด้อมาพูดเด้อ
เอาแม่
กิน กินวาง
วางไปวางไปตัวนั้นล่ะ อยู่โคตรไปบ่
กิน
กินแง่แม่
เดี๋ยว ได้แค่ได้เท่าไหร่วะหนึ่งสองได้สองอยู่
เจ้าเรียนหยังบ่ มา กิน มีแค่นั้นตัว ย่างเขากิน
จังเดียวเจ้าก็จะกินสองเท่านั้นเด้ เอาละ เออหมังนึงข่อย
เอ้ยโอ้โหแต้มแน่นอน
กินสองอีก
กินสองอีก
นับหมากเบิ่งดู
อ้าว
เอาฮอต
กินสามมันก็กิน
โอ้ยเวียงกินเบิดเลยเว้ยโอ้
เอาเบิดเลยเลย
ยิงฮอตพุ่นเลย
อย่า
มึงเบิดได้เลยนะ
เอาเขานี่ว่าได้
เขากินตกพี่เด้โอ้ย เห็นบ่น่ะเขาสิเวียงแล้ว
เสียโคตรอี
ลบแม่ตัวนั้นน่ะตัวนี้ลบอ่ะ
แล้วเอาอันนี้ก็ได้แล้ว ยังไม่ได้ดอก
ไปเข้าฮอตเบิดแล้ว
เขาจับกินเลย
กินสองโล
เขาไปให้กินแล้ว เมื่อกี้ไม่
เอามาจับยังบ่เข้าบ่
ก็นั่นเนี่ยเขา
แต่2-1หั่นน่ะ มาสั่งกระลบลบบ่ได้อีก2-1เจ๋ง
ลบกวนแล้วก็เข้าฮอต
มันลบบ่ได้ กินตัวนี้เขาอ่ะเขากินตัวนี้
เอากินคนละตัวบ่
บ่เขากินสองเขากินสอง
2-1
เอาคนละตัวบ่บ่ได้เขากินตัวนี้เลย ครับเขากินตัวนี้
เขาต้องเขา
เขากินตัวนี้เลยว่ะ2-1นี่ว่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าไปเลยด้านหน้าไปพุ่นเลยไหมของมือจับด้านหน้าไปเลย
บ้านอีกเสียสองเขา
เอ้าเฮ็ดจังนี้ก็เสียสองคือเก่าอันนี้มัน2-1
มันเสมอเลย
สามหมด
เอาวะ
เออเอามันเสมอเด้
เสมอไหนกูสิเข่าฮอตสองตัว หาคือเก่า
ขาดดิ
อะไรกินน่ะนะ
กินซื่อๆนี่แล้ว
เออ บ่ได้เลย
แพ้ได้เนี่ยเป็นจัง
ยังไง
ไง
ฮอตเพิ่งตัวใดเจ๋ง
นี่มัน
เนี่ย
เออถือแค่นั้นถือ
กินไหม
กินไหม
รับพอดแม่
ไปกินฮอต
เอา
ขาฮอต
ขาฮอต
เอาพี่เจ้ายังเบิดอ่ะ ไป
เอ้า กินได้นี่
กินแล้วไปกินอยู่แล้วอะไรจับกิน
เอาพี่นั่นก่อน
อะไรกินนี้
มึงก็เฮ็ดจังซั่น
อะไรกินนี่ยายน้ำอะไรกินนี่เม มึงจะไปใส่ กินดิบมันกัน กินดิบมันคือเรา
กินอีกคือเก่านี่ ไปเสียโคตรว่าเสีย
เอาตัวนี้
กินอย่างเดียว
โอ้ยยอมยอม ขาดครับ
ฮาดเลยพอนเบียม
ไปร่อมกัน
ซ้ำยี่เหลี่ยม จ่าสูกับอาจารย์บ่